สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบแถวว่างจำนวนมากในโปรแกรม Microsoft Word อย่างรวดเร็วนะครับ ในข้อมูลตัวอย่างเนี่ยผมมีรายชื่อแบบนี้นะครับ เป็นรายชื่อที่ให้ เอ ไอ สร้างให้นะครับ แล้วก็ Copy มาวาง มันก็จะมีแถวว่างแทรกเข้ามาแบบนี้ทุกๆชื่อเลยนะครับ ทีนี้ถ้าจะลบทีละแถวเนี่ยก็น่าจะใช้เวลานานนะครับ แต่มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นทำอย่างไรไปดูกันนะครับลำดับแรกก็คลิกที่แท็บหน้าแรกนะครับ แล้วก็คลิกที่เมนูแทนที่ตรงนี้นะครับ หรือวิธีการที่เร็วกว่าก็คือกดปุ่ม Ctrl H ได้เลยนะครับ Dialog Box ค้นหาและแทนที่ก็จะปรากฏขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือในช่องสิ่งที่ค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์เครื่องหมาย caret หรือว่าเครื่องหมายยกกำลังนั่นเองครับ แล้วก็ตามด้วยตัวอักษร P แล้วก็ caret แล้วก็ P นะครับ ตัว P เนี่ยย่อมาจาก paragraph ซึ่งก็คือย่อหน้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วที่ช่องแทนที่ด้วยก็ให้พิมพ์เครื่องหมาย caret แล้วก็ตัวอักษร P แบบนี้นะครับ ครั้งเดียวนะครับ ก็คือให้ค้นหาสอง paragraph แล้วก็แทนที่ด้วยหนึ่ง paragraph นั่นเอง ทีนี้เราก็คลิกปุ่มแทนที่ทั้งหมดได้เลยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนว่าเสร็จทั้งหมดแล้วเราได้ทำการแทนที่ สิบเก้า ครั้งนะครับ คลิกปุ่มตกลง เราก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถวว่างทั้งหมดถูกลบทิ้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีแถวว่างมากกว่าหนึ่งแถว อย่างเช่นตรงนี้จากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ก็จะมีแถวว่างหนึ่งแถว สองแถว สามแถว เราก็สามารถพิมพ์เครื่องหมาย caret แล้วก็ตัวอักษร P ตามจำนวนแถวว่างที่เราต้องการแทนที่ได้เลยนะครับออย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งแถว สองแถว สามแถว แล้วก็บวกอันนี้หนึ่งเป็นสี่นะครับอลองดูก็จะเป็น caret P caret P caret P แบบนี้นะครับ ก็คือแทนที่สี่ paragraph ด้วยหนึ่ง paragraph คลิกปุ่มแทนที่ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อย แถวว่างทั้งหมดก็จะถูกแทนที่นะครับ หรือว่าในบางกรณีเนี่ยแถวว่างมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะมีแถวสามแถวบ้าง สองแถวบ้างนะครับ เราก็แทนที่ทีละสอง paragraph เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่ากดปุ่มแทนที่ทั้งหมดเนี่ยอาจจะกดบ่อยหน่อย อย่างเช่น กรณีนี้นะครับ ก็จะแทนที่สอง paragraph ด้วยหนึ่ง paragraph นะครับ ก็แทนที่ทั้งหมดแล้วก็ตกลง หายไปแล้วแทนที่ทั้งหมดอีกทีแล้วก็ตกลงแบบนี้นะครับทำสองครั้งนะครับ หรือเราทำจนกว่าแถวว่างจะหมดนั่นเองนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ